สุดแล้วนะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox ครับกับแบบเชียร์แล้วก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะเราก็จะเรื่องเป็นเชียร์นี่นะฮะ มันมีลูกศรนำให้เราไปกับเชียร์นันนะฮะ ให้เรามาแล้วก็ คลิก คลิกทำไม โอเคคลิกได้แล้วเราก็คลิกเชียร์นี้ต่อ โอเคแล้วก็มาคลิกเชียร์นี้ต่อ ตากี้เนี่ยมันคือเฮียอะไร อันนี้เชียร์อะไรเนี่ย โอเคแล้วเราก็จะได้เป็นหน่วยเงินมานะฮะ แล้วลูกศรก็จะนำพาให้เรามาที่ เชียร์เดเลยไอเชียร์เนี่ยนะ แล้วเราก็คลิก โอเคกูได้เป็น เชียร์อะไรเนี่ย พวงงู ใช่แล้วมันคือพวงงูนี่ไงเฮ้ยมีพลังตั้ง23เนี่ย โอเคอีกคลิปไป กูได้มันมาละ แล้วก็มาตีเชียนี่ เฮ้ยย่างตึงอ่ะ ตีเชียนี่ ตีเชียนี่ เชียอะไรเนี่ย เชียอะไรวะ เขาให้เราไปสุ่มอีกแล้วเหรอ โอเคต่อไปกูจะได้เป็นอะไร ไม้กระทากายสิทธิ์โง่โง่ พลัง35เลยเหรอ ตึงอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ one shot ไหม one shot เชี่ยพลังอย่างเท่อะมาดูมาลองตีเชี่ยนี่ ตายไป โอเค ตีเชี่ยนี่ ตีเชี่ยแน่ ระบบเกมมีแค่นี้เองเหรอ ว่าไม่น่ามีแค่นี้ เอามาตีเชียแน่ มีเชียนี่ด้วย ตีได้ไหมตีได้ ตีเชี่ยนี่ ตายไปมึงอะตายไปตายไป ตายไปสี่โอเคมันตายไปละ แม่มีอะไรบ้างวะ F UGC ทำไง โอเคกูสปินไม่ได้ นี่คืออะไรเดอะฮัน โอเป็นเอก ได้เป็นเชี่ยนี่ได้เป็น ก้อนขี้สีชมพู เดอะฮัน เดี๋ยวอะไรอีก ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลย โอเค กูต้องไปไหน นี่คืออะไรเนี่ย สะสมดาบ มีแค่นี้เองเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย10 ล้าน 10 ล้านเชนี่ โอเคไปฟาร์มต่อ นี่คืออะไร แพ็ค เคมา ตายไป โอเค แล้วก็มาฆ่าเชี่ยนี่ ใช้ skill ตีมาตี มันให้เราไปไหนอีกเนี่ย ไปที่เชี่ยนี่ ปลดล็อก world ใหม่ epic กว่าเดิม แล้วก็มี ลองสุ่ม จะได้อะไร จึ๊บจะเป็น จึ๊บ ขวาน พลัง25มึงยังสู้เชี่ยนี่ของกูไม่ได้เลย เนี่ยอะไรเนี่ย ภัยสุด epic ก็มาโจมตี อุ้ยนี่มัน ภัยสีม่วง พลังก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนี่ว่ะพลังน้อย โอเคกูว่ามันเริ่มไม่น้อยละ มันก็น้อยอยู่ดี ตายไป มีสมบัติด้วย โจมตี ตายซะ ตี มีงูด้วย ฆ่ามัน แล้วก็เชียนี่ ใช้อันตี้ แล้วก็เชียนี่ ตายซะ อะไรเนี่ย จังแมงคือ กูเคมเอได้ เคมเอแล้วเอาไปทำอะไร เฮ้ย กองขวัญนี้ได้เป็น เชียนี่ ว้าว โอเคอะนะ ซูมอีกได้ไหมซูมอีกได้ ได้เป็นอะไร เชียนี่เหมือนเดิม ได้เชียนี่ What the fuck นี่ไงเชียนี่ ใส่ เราได้อะไร บวก1 open อะไรวะ ไม่เข้าใจ ไอที่รู้มึงตาย ตายไปซะ เจ้างูโง่ อันนี้เชียอะไรน่ะ เป็นปากกาเขียวนะมึง ไม่ใช่เตกเลย เคไม่ เนี่ยเชียไอเชียนี่สุ่มแล้วล่ะ ได้เป็นอะไรยาเหมือนเดิม ยินหยาง กูมี695เลยเหรอ มีไอแรงด้วย อะไรวะ นี่เชียอะไรเนี่ย ว่ากูไปสุ่มไข่ดีกว่าวะ อันนี้อะไรอะ เคม มีเชียนี่ด้วย กูเลือกเบเชียเนี่ยนะ อีคลิปเชียนี่มา โอ้ยเชียนี่แม่ง โคตรโคตรเจ๋ง โอเคได้เป็น ดาบงงๆกับดาบเชียนี่ ต้องสุ่มไปครั้งได้เป็น เชียนี่สองอัน นี่เจ๋งใช้ได้เลยเนี่ยอันนี้คลิปไป อีคลิปมา อัน equip equip ก็อัน equip แล้วก็ equip มา ทีมระดับเจ๋งแจ๋วมึงเจอทีมกูเด้วิชี่แตกแล้วเหรอไก่ อย่าละ ล็อก เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่รู้ด้วย ยิงเคไม่ได้ มีใครระดับ epic โซนต่อไปใช้เท่าไหร่อ่ะ เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะมีให้ PUIG โอเค กูสปินได้แล้ว จะได้เป็นอะไร ได้เป็น
Yeah, boy.
คุย ยินอย่างโง่ๆมาหนึ่ง นี่คืออะไร บวกเลเวลอะไรวะ <coughs> มันคืออะไร <coughs> กูไม่รู้ มันคืออะไร กูไม่รู้ กูยังไม่ได้ไปโซนต่อไปอีกเหรอ โซนต่อไปมันใช้เท่าไหร่วะ 12,000 โอเค ฟาร์ม โอเค กูไปโซนต่อไปได้ละ ปลดล็อก ล็อกมา โอเค ทำไมกูปลดล็อกไม่ได้ ต้องสู้บอสก่อนเหรอ โอเค กูมาละ กูต้องทำไง เหี้ยอะไรเนี่ย อัปเกรด IQ What the fuck นี่ไงไอ้บอสโง่ โอ้ย บอสโง่มึงเจอกูเด้ มันก็เป็นได้แค่เสือสามิงกากๆ ตายซะ ตายซะ โอเค มึงเตรียมตัวตายยังนะ น่าสงสารได้เลย โอเค มึงตายละ ได้เป็นอะไรแค่เนี้ยแล้วก็ไป โอเค ที่ไหน เดี๋ยวก็ทำไงต่อแล้วกูต้อง what the fuck โอเค QI IQ เย่มาโซนต่อไปแล้วโซนเชียอะไรเนี่ย ไอเชียนี่ให้สุ่ม ให้สุ่มมา จึ๊บได้เป็น ดาบกับเชียนี่ มีดไม่ใช่เหรอวะ เคยสุ่มนะคะครั้งเดียวละได้เป็นอะไร เชียไอเชียนี่โง่ โง่โง่เลยอะ โอเคอันนั้นพลังเยอะเชียนี่พลังเยอะ อัน equip ไป equip เชียนี่มา equip เชียนี่ โหกูรวยแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยได้เป็นทอร์นาโดอ่ะ แล้วทอร์นาโดทำไง equip มา equip ไม่ได้อะ อัน equip ทอร์นาโด ทอร์นาโดโคตร epic มีแมลงป่องโง่ๆตายซะ ทอร์นาโดเจอพลังแห่งทอร์นาโดกูหน่อย อ้าวทอร์นาโดกูไม่ทำงาน นี่มันแมงมุมโง่ๆนี่ไงทอร์นาโด นี่ ไม่ได้ไปเชี่ยอะไรเลย โอเคฆ่ามัน ฆ่าเชี่ยนี่ด้วย ส่วนต่อไปใช้เท่าไหร่ 150,000โอ้เชี่ยกูต้องฟาร์มอีกแล้ว
อยู่ดีๆกูก็ได้ไอ้ดาบเชียนี่มาแบบงงๆไอ้เหี้ย โอเคนะเราก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะ สุ่มกันเลยนะ นี่ได้เป็น ลงโง่ โอเคสุ่มต่อ ได้เป็น ดาบกากากับเชียไน โอเคสุ่มต่อ ได้เป็น โอ้ได้ไปเชียนี่อ่ะ ตอนนี้กูก็สามารถ epic ได้ละ มันอัปเกรด IQ ตรงไหนวะ กูไม่รู้ อันนี้เอาไปทำอะไร ไอ้กุญแจเช่นนี่ ลักกี้บูท ใช้หมดไม่สรุปใครกู โอเคจะได้เป็นอะไร ไอ้ครู มึงชอบได้ของโง่ๆอ่ะ เอาไอ้เชี่ยนี่มาให้กูก็ได้นะ เย้ต่อไปได้เป็น โอเคกูยังมีโอกาสอีกครั้ง ขอลองแหละขอดีๆ guys เฮียอะไรเนี่ย ให้เป็นดาบสีลุง ว่ากูใกล้ได้ละ ใกล้ได้ไปโซนต่อไปละ โอเค ตัวนี้มีบอสปะ ตรงนี้มีบอส ดูจะลองไปไฟกับมันดู บอสคิงของโง่ มีเลือดแค่นี้เองเหรอเอามาจัดมาดิไก่เอ้ย จัดมาดิ เฮีย เจ็บอยู่นะ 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 ดาบดาบดาบเอามันสิดาบดาบดาบโอเค กูยังรอด กูไม่ตาย ได้เป็นยินอย่างอีกแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ กูสงสัยมานานแล้ว ไก่ภูมิทักมาว่ะ โอเค เงินกูไม่พอเงินกูขาดอีก5,000เฮ้ยได้เป็นกุญแจม่วง โอเค ก็ปลดล็อกสูงต่อไป โอเคปลดล็อกไปเลย เย้กูมาละ ไปโซนโง่ๆสัตว์ ดาบเป็นแพงจังวะ เกมนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอวะ อันนี้มันนกกระป๋อมนี่ว่ะ นกกระป๋อมพลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ใกล้ภูมิเข้ามาทำไมอ่ะ อีเลือดมันเยอะอยู่นะอีตัวเนี่ย ไอ้นกกระป๋อมปีกหัก เลือดแม่งโคตรเยอะเลย แต่กูก็สามารถฆ่ามันได้ ตาย โอเคมันตายไปละ แล้วมันข้อความเชี่ยอะไรเนี่ย คิงอะไรเนี่ย ช่างแม่งเลยกูไม่ต้องการ กูกัดซุ่ม ไอ้เชี่ยนี่โง่ๆเลยนะ ซูมไปไกล โอเคเปิดแล้วครั้งกูไม่ต้องการ กูไม่ ทำไมมึงได้แต่ตัวกากๆวะ ขอตัวเทพเลย โอ้ my god กูได้แต่ดาบกากๆ มันไปรวมเป็นชายนี่ได้ไหมวะ โอเคเดอะฮัน อันล็อก เป็นเอก เป็น ก้อนขี้สีชมพูอีกแล้ว เคลมมา กูได้มาแล้ว Egg the Hunt ที่กูต้องการ แล้วก็ Easter egg yes กูได้มันมาแล้ว ทำไมตัวละครกูมีปีกวะ Easter egg shop อ๋อ เอาเชียนี่ไปแลก กูรวยยินอย่างเลยไอ้เฮีย โอ้ยเชี่ย โอ้ เชี่ยพลัง แม่งโคตรสุดอะไอสัตว์ โหยเชี่ย อื้อหือพลังแม่งโคตรสุดอะกูแค่ผู้เล่นโง่ๆที่เข้ามาไอ้สัตว์